ข่าวดีดีกับพี่คำรนคำรนคำรนมาแล้วเสียงเชียร์แจวมาแล้วคำรนตอนสัตว์เลี้ยงแสนรู้ควายไทยนะจะบอกให้เอยนั่งอยู่ริมขนา วันที่เราไปทําข่าวควายของกำนันโปดและครอบครัวที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีมันก็อยากออกทีวีเดินเข้ากล้องล้อมหน้าล้อมหลังจนเราต้องหนีเงินฟางบอกว่า64ปีฉลู <c oughs> มันถื่อมาเลยเว้ยเพื่อน่มาเป็นไรฟางกูเหรอ64อ่ะเดี๋ยวผมไปทางนูน้นอ่ะเดีย <c oughs> เดินเข้ามา, <c oughs> หาหี่เลย <c oughs> ีไม่ของมหวงวะเนี่ยไม่ไม่ไม่ไก็จะจินก็จะชิมที่ที่ว่าที่นี่รับแายอยู่เอามาเสนอหน้ากันแล้วเออกล้องเอ้ยว้เฮ้ วุ่นวายเฮ้ยวุ่นวายกันไม่หมดเลยเราไปแย่งที่เขาวะเนี่ยที่แท้ตรงนี้เป็นที่เขากินเขานอนเขาพักผ่อนแต่เรามายืนสัมภาษณ์กันเขาก็เลยเข้ามากระชับพื้นที่เลยต้องขยับหนีให้เขาหน่อยรับคอวาอยายอ่านว่าควายพี่น้องของเรามันดีจริงเอา มันดีจริงเอ้าควายของเราทำเงินทำทองอควายของเราทำเงินทำทองวันนี้ดีใจหนักนาที่เราได้มาอยู่กับควายบอกอย่างไม่อายโอ้ก็ควายมีค่าหนักนาอย่าทอดทิ้งกันโปรดเลี้ยงมันด้วยชีว่าควายไทยจะหวนคืนมาทำเงินแปรให้กับ ทับทันอุทไทยธานีนะน <c oughs> จะบอกให้อย่าถอดทิ้งกันโปรดเลียงมันด้วยทีวา่าควายไทยจะหวนคืนมาทำเงินแปลงให้กับ <c oughs>